โอ้ยดีใจนะผู้คนสั่งเด้ได้กินหน่อไม้แซ่บๆเลยนี่
เดี๋ยว
เอ้ย
อืม
แม่นแท้อายเอ้ย โอ้ยผลงานหน่อไม้มีแต่หน่องามๆจ้ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกันรอบสองหน่อยเนาะ
ครับผม
ของวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมา สับหน่อไม้มาเบิ่งหน่อไม้จ้ะมาสับหน่อไม้ส่งให้ พี่น้องผู้เพิ่นสั่งเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นสั่งเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านจ้ะสิพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้กิมซุงโพดโพจ้ะพี่น้องบ้านนี้ มึงแน่แตกออกขนาด
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ
อืม
อือหน่อไม้ แตกดีเนาะ
แม่นจ้ะ
ได้น้ำเต็มที่ครับพูด เป็นจิ้มๆเลยครับ
ทางผีอายเอ้ย
ทางพุ่นก็ออกลายบ่
ออกมึงแน่พุ่น มึงแน่ แม่เบ้า
อือ
บ่ได้ว่ากอละสาวนอนนี่
เห็นนะ
พี่น้องนับเบิ้งจากหนอก่อน
แห้งเตาออกมาแซวเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
ข้างกลางๆก็มีอีกอ่ะ อือ หาเข่งเนาะ
แต่ว่าเฮาสิบ่ซับเนาะ
จ้ะ
ต้องการหน่อไม้ไผ่บ้านครับ
พี่น้องไปสั่ง
ตามออเดอร์ครับพี่น้อง
หน่อไม้ไผ่บ้านจ้ะไปไปหากัน
มีบ่เนาะ
อู้ฝุ่นตั้งสักลาก
ตั้งสักหลักเลยบ่
อุ้ยตัวนี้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 
เอ้ยว่าแต่เขามาก็เจอกันโลดครับ
มึงแน่ เอ้าลุ้นกันบ้างว่าสิจักโนแม่ปาหมี่ว่ายังขี่ขี่สามสี่ปาดอ่ะเอ่ย
แม่นบ่ อุ้ย
อุ้ย
นี่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขออนุญาตเคลียร์ออกก่อนหน่อยเนาะแต่ว่าก็งามเลยจ้ะ
ครับผม
คุณน่ะพี่น้อง โอ้ยดีใจนะผู้คนสั่งเด้ได้กินหน่อไม้แซ่บๆเลยนี่ งามๆตัวนี้สีขาวเนาะ
นี่ครับ แม่ปลาหมี่เคี่ยวกันครับพี่น้อง เขามาก็ตั้งรอเลยเนาะ
แม่นจ้ะ รอบนี้บ่มีไผมาเอา
<laughs> เราบังหันถือซับไปแน่เนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยอ่ะเออจะมันงามคัก
นี่ครับ
คุณน่ะ คักเนาะ
ตัวขาวๆนี่แล้วสิคักนางดินของแถเด้นี่
แม่นจ้ะซับแล้วส่งเลยจ้ะเพราะว่ามื้อนี้เราสิไปส่งเนาะ
แม่นครับ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยครับ มันยังมีขี้ดินอยู่ด้วยนี่
ใจละนี่บ่
เอาเลย
โอ้ก่อนเนาะ
เอาเลิกๆโหลดตัวนี้อ่อนอยู่แล้ว
ฝนตกขนาดดินจังได๋จังบ่เปียกอะ
ซุ่มแต่ทั้งถึงดิน
น้อยนี่ก็ก่อได้เด้นี่
อ่า นอนละโลอยู่ดอก อู้ได้เลิกเนาะ
จ้ะ
นี่ครับโคนกัน ละมองสีซับ
อือ อู้ย อุ้ยลงมาแต่ผูเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> จับหน่อไม้ต่อ
ออกมาทางใดเอ้ยเนาะคือจังเอียงออกมาทางผุนเนาะ
นี่เด้ออกมาจากเป็นนอที่ละอายนอมาแต่ไต่เลยที่ละ
ปลาหมีกับเมื่อยแน่ครับ
เมื่ออีหลีละ <laughs> เดี๋ยวเด้อ อู้พนอใหญ่แห้งเลยอ่ะ
บ่ถนัดบ่ นั่นติ แล้วก็งัด พี่ฟังพี่ยังฟังพี่
อันนี้บ่
แม่น บ่ถือนอเพิ่น
อู้ยยังบ่คันขาดอยู่ เอาใหม่เนาะ เบิ่ง
พูดออกบ่ดีบ่
นอใหญ่แห้งที่ละ
ครับเลยเพิ่นบ่ถือเหงาเนาะ
แม่น
ตับงัดเลย อู้ขึ้นมาแต่ดินเลยเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ย คักแห้งคักแห้งนอนนี่ อืมมึงไหวต้องขุดฟังนี่ก่อน
ฮะ
ไปทางไหนก็มีแต่หน่อไม้อันนี้บัดนี้
แม่นบ่ ได้ฝนเต็มที่เลยครับ จังหวะอันลอยเสียมบ่ได้เนาะ
จ้ะ
จังหวะเสียมซักลงหลุมครับ
โอ้ย อึ๊บ
อืม
โอ้ย
<laughs> อู้ยถอขาเลยครับ
อุ้ยขาแม่ปลาหมี่ก็ใหญ่เด้อ หน่อไม้ก็ใหญ่
นี่ สามสี่ไดนอหนึ่งครับ
โอ้มีแต่หน่อไม้ อึ๊บ ทางไหนซับทางคุณเลยก็ได้ดอกบัดนี้
อ่าตักทั้งที่บอก
เพราะว่านี่เพิ่นออกมาจาก
ขึ้นมาจากที่ดินเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่า อีกสองนอ ลอยเสียมได้บ่ระวังน้ำเด้อ จังว่าเหงือดก็สิย่านน้ำแน่ล่ะครับพี่น้อง
มันสิตกบ่ฟ้าคือหง
แดดออกอยู่ได้นั่น
เออไปทางนั้นอ้าย
เอาหักเอา หักเอาเลยก็ได้ดอก
อืมมาอ๋อ เอ้ยหน่อที่สองปึ๊บ
อีกหนอหนึ่งครับ สูงกว่านั้นก็ได้ แก่
ลงมาจากป่าบ้างกระตาเด็ด
ยันบ่ท่านส่งครับพี่น้อง
มาต่อเลยจ้ะ
โอเค หักเอา สามหน่อครับ แม่ป้ามีว่าตั้งสาบลาบเลยครับ
ต่อเลยเนาะ สับละเลย
กับหน่อนางดินครับพี่น้อง นางดินอยู่บ่แม่ป้า
แม่นจ้ะ
มาจากขี้ดินได้นี่เนาะ
<laughs>
อ๋อพูดเอานี่แหล้วครับจังแสบเพิ่นสิอ่อนดีกว่าตับเต่าเนาะ
จ้า
พูดเลิกๆเลย เป็นตะเลิกอยู่
เห็นบ่ละทางนั้น
นี่ละ ว่าแนวนี้เฮาเคยซับมัน สูงๆเนาะ
จ้า
ยังอ่อนอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับ
สิได้พูดทางเจ้าของสิซับสิได้ เดี๋ยวเนาะ
เอาเลย ระวังน้ำด้วย อืม น่ะ แก้ว อืม
แก้วขาวแดงขาวชมพูหน่อยเนาะ
นี่ครับ ครับผม
เดี๋ยวท่านางดีเลยได้นี่
นี่ครับ ตัดออกก่อนมอนที่จังยังเขียว
ฮะ
น้ำอะไรล่ะ
เป็นยังไง
ตัดออกก่อนบ่หวะยันบาดมือ สามหนอเรียงกันครับ
สี่อีกโอ้บว่าน้ำผุนสี่หา
ก็เดียวพอเลยเนาะ
นี่จ้ะ พี่น้องบางคนก็ว่าให้แม่ใส่แม่ปลาหมี่ใส่มีดจ้ะพี่น้อง
เอาเลย
ใส่มีดก็ได้คือกัน เอ้ย
อือ
บาทเดียว
มักจะฟังเสียงเพิ่นนี่แหละครับปัวปัว้
โอ ย
ตัวนี้ได้ขุดแหน่จังหน่อยเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นตับเต่าบ่แม่เพิ่น เป็นใหญ่ปานใดเนาะ
แม่ก็เอาละ เห็นเลย
ทางซับทางใด ผุนเนาะ
พี่และทั้งอายเปลี่ยนกัน
โอ้ยกรีดเลยครับ
กรีดจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งในกอคือบ่กรีดอยู่เด้ เบิ่งละอายยืมอาวุธนี่ เบิ่ง เพิ่นเหงือดบ่ได้ ห้วยอายเอ้ย
ดีบ่
จังอยู่ โอ้ยพี่น้องก็สิว่าใส่มีแต่เฮิงแล้วแล้วแม่ปะมี
นี่
นั่น
แก้วครับ โอ้ยนี่ก็แม่นเลย
จ้ะ อู้ยอายเอ้ยใส่มีดบัน
หายกลัวเนาะ
จ้ะ บัดใส่มีดใส่เสียมมาจ้ะใส่เสียมสิฟังเสียงจั๊วจั๊วเด้ พุ่นอีกสอง
พีอีกเลยครับสองทั้งทั้งในอีกเลยครับอุ้ยหลายขนาดครับ
พุ่นข้างในอีก
ถ้าเหลือทรงเฮาก็สิ เอาไว้กินเองแหละครับ
แบ่งพี่แบ่งน้องเนาะ
เพราะว่าออกหลายเนาะแม่ป้ามี
แบ่งพี่แบ่งน้องกินน้ำ
ครับผม เอาเลย
ว้า
โอ้
ย แม่นบ่
แม่นดีเลย ตัวทางในเฮ็ดจังได๋ ถึงบ่ นะ โอ้แบบหยูเด้อ
โอ้
งัดบ่ได้เนาะ <laughs> ได้หยูทางโอ้นี่ตัวเขาเอิ้นงัดทางงัดเนาะ <laughs> ได้ทางแล้วครับงัดบ่ได้
โอ้ งาน เดี๋ยวว่า คนไหนมันก็ดีนำบัดจังสีนี่ล่ะบัดใส่พลัง
ตัวนี้ยังหน่อยอยู่เนาะ
จ้ะ งานทางงานบ่
งัดทางงัดแล้ว
เอ้ย
อันนี้ลองใส่มีดเบิ่งครับเสียมเข้าบ่ได้ กีดกันแห้งเนาะ พอได้อยู่แล้วครับ
เนาะไอ้จุกออกเลย อ่าได้แล้ว
อ๋อ กรีดแห้งครับ
เหลือหลายหน่อยอยู่ได้อายทั้งนั้น
ฟังผลบ่
แม่นจ้ะ
นี่ก็นางดิดว่า
อุ้ย มาแม่นแท้อายเอ้ย อุ
เฮ้ย
้ย
เห็นหน่อยๆครับ
แสบน้ำผู้เพิ่นสั่งเด้
<laughs>
ยังใส่ผักขาด้วยจ้ะพี่น้อง มา สองบาท
โอ้คันถือส่งคันเหงือดได้มันก็
แมน คันบ่ถือส่งก็เอาจนหวาได้ละเนาะ
แก้วหันละ แม่นครับ
เอาอยู่งึกงักงึกงัก
ตัวนี้ใส่ยังตัวนี้
ใส่เสียมเลย น่ะโอ้
โอ้
ย
โมเมนบ่มีแห้งดอกถือจังหวะ
สาม ถึงจังหวะบ่อ้าย
เอาตัวโผเนาะ มันก็แต่งไว้นั่นแน่ครับทางน้ำเพิ่นไว้เนาะ
จ้า
คันได้แต่งเพิ่นก็สิออกดีครับพี่น้อง วางมือเด้
ลืมถุงมือมื้อนี้ขาวแห้ง
โอ้
นี่ก็แม่น
แม่นอยู่บ่
พี่อะไร เบิดแทงแล้วบ่บัด
หน่อใหญ่เนาะ อือแต่ละหน่อนี่ครับ
อืม
มันบ่แม่นเป็นสิบหรือวะนี่
ถึงอยู่ดอกอ่ะ
รอบแล้วเนาะก้อนนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เหลือก้อค้างกันนี่ครับ
เดี๋ยวกันเก็บมารวมเธอเดียวเนาะ
ครับผม นี่ครับพี่น้อง
โอ้ก้อนดี ก็อยู่นี่นี่ก็ หาเลย ไม่ต้องมีต้องไปทางนั้นแหละ
แตกอยู่เรื่อยๆเนาะ
อืม
ใช่ล่ะ คือยังเคยแตกดี
ใหญ่ มันยาว
โอ้ย ไม่ยาวแต่บาด
บาทเดียว
<laughs>
พูดนะ
ไปทางในมองมัน มีบ่
บ่เห็นอ่ะ
ยังหน่อยอยู่มี
นี่ก็ยังน้อยอยู่นี่ ก้อนนี้คือปลาดกเนาะรอบนี้เนาะ
ครับผมตอนนี้แตกน้ำมูลแล้วบ่
อุ้ย ทะเลอะทะเลอะทะเลอะ
เธอเลยเลยบ่
นี่น่ะ
โอ้โห
พูดอีก
นอทอขานี่ครับ
เฮ้ย
ขันแข็งกระซับขึ้นตึงๆขาดไว้
อยากไปได้โอนเปิดโผดละอ่ะเอ้ย
แล้วเราจึงไปแต่งออกอีกเนาะ
จ้ะ อุ้
เอ้ย
ย
ไปอีก
นี่
เธอเลยเลยบ่
นี่เด้
อู้ตัวนี้ก็งามครับเด็กพูดเอาเด่น
ปึ๊บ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 
นี่ ออกไกลก็ออกครับ
พี่น้องบางคนมันก็ว่า ยามไหนสิไปสับทำไม
ว่าแต่ หาเห็ดเนาะ
จ้า
มันที่ทางซับนะครับแม่นบ่ เอ้ยอ่อนดีครับ บ่ถึงถังบ่ อ่า เหนียคูใส่หัวแล้วครับ <laughs> ดามเสียมดา
แม่นบ่อ้ายบ่ถือซะ มาแต่ทางรุมได้เอ้ย
แม่นโพด
มายืมมีดไหม
แม่นค่าขี้ดินซื่อๆบ่ล่ะหักขึ้นขึ้นลบมือหาเจ้าของ หันตี
เอ้ ย ว่าเว้าพี่น้องบ่ได้ยินเสียงโปะเลย
ขึ้น
ใหญ่คักเนาะโอ้ยแม่มาปามีมักนี่นี่เพิ่นจ้ะ
แม่นครับ
พี่
แม่นขางเฮาถมไว้บ่
เออ อุ้ยแม่นอยู่
เพราะว่าเฮาขุดเอานอนนี่ โอ้ยยังขาวดีครับ แต่ว่านอนสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะนอนนี่ครับ อือ มือดึงอ่ะเก่าหั่นละ จวดเออ
อืม
เห็นไหม
เพิ่นน่ะเดี๋ยวแม่ปามีก็ไปแต่งออกอีกเนาะ
ขาวจั๊วะ ครับผม หลายอยู่ครับพี่น้องพี่
แม่นจ้ะ เราจะเอานอนไหนอีกจ้ะ
นอนในเนาะ
แม่นจ้า
คุณครับ เดี๋ยวนอน นี่เนาะ
จ้ะพี่อีก
คุณอีกข้างในครับ
เดี๋ยวเราจะเอานอนที่สูงแน่เนาะ
ครับผม
เบิ่งสิได้สองบาทบ่
คมเมื่อพุ่น
ยืมมีดได้
มีดอีกแล้วบ่
มีดอีกแล้วละ นอใหญ่เด้
โตนเพิ่นใหญ่ครับ
เงาบ่อาย
เงา ขึ้นมาพุ่นเออ
นี
แก้ว
่
นะ
พูดอีก
พี่ก็ใหญ่เลยครับ
เอาให้อายเป็นผู้ทำการแสดงจ้ะ
แกปวดบ่
เอาเบิ้ง ว่าแต่แม่ปามีบ่แม่นหลาย สี่บาท อ่าโอเค
แก้ว นะ
มีแต่แนวงามๆหน่อยเนาะ
ครับผม ครับ พ่อเนาะแม่ป้าหมี หลายนอแล้วครับ
อุ้ยสองนอนนี่หาโล
นี่ครับ ของก่อนนี้เนาะ
นอนนี่แหละพี่น้อง
นะ สิเก็บรวมนะครับ ขอไปสรุปผลงานอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้า
เริ่มรวมแล้วครับ
เดี๋ยวสิไปเก็บทางผลเนาะ
เหลือแต่ก้อนนี้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าหลายเลยครับก้อนนี้
ไม่ทันได้เก็บมาจ้ะ
ในนี้ที่ หลายแห่งเนาะ
เอเล่
แต่ว่าก้อข้างๆกันบ่ปานใดครับ
บ่ปานใดจ้ะรอบนี้ โอ้บ่ได้นับเลย พี่น้องสินับให้อยู่ดอกคิดว่า นับให้ในเด้อจ้ะ
ครับผมก็มาสรุปผลงานหน่อไม้ของเฮาครับ หลังจากมื้อเช้านี้ไป หาเห็ดบดเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่น้อง เคยถามเขามาว่าเฮิงบ่ได้สิซับหน่อไม้ก็มาซับแล้วครับพี่น้อง
ซับแล้วมื้อนี้แม่ป้ามีก็สิไปส่งส่วงบ่ายของวันที่หกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ส่งเฮ็ดนำจ้ะผู้ใดสั่งก็รอรับเลยจ้ะผลงานหน่อไม้มีแต่หน่องามๆจ้ะ แสบน้ำผู้สั่งเด้พี่น้อง
นี่ครับ <laughs>
แม่ป้ามีก็สิคัดหน่องามๆให้ละจ้ะ
อวบๆเลยเนาะ
จ้า
คัดแต่เนาะอวบๆนี่แหละครับ
หน่องามๆเนาะ
เฮาก็ได้กินอยู่เลยอยู่ครับพี่น้อง ครับเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ อ๋อสวยๆ ตามฤดูกาลเพิ่นเนาะ
จ้า
ช่วงนี้กำลังออกหลายครับครับผมผลงานหน่อไม้ของเฮาก็ออกหลายครับพี่น้องถือว่าสุดยอดเนาะได้ใส่สอบครับมื้อนี้
มีแต่อบอวบจ้ะพี่น้อง ผลงานของวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องซับหน่อไม้ส่งออเดอร์เนาะอ้ายเนาะ
ครับผมท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ทักไลน์แม่ปะมีเข้ามาได้ครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
กลับบ้านครับมื้อนี้
แบกบ่ได้ดอกค่ะ
<laughs> ที่ไหนได้สอบหน่อยเนาะต้องสอบยูเรียเนาะ
แม่นจ้ะนี่ใส่สอบเลยจ้ะพี่น้องคักแล้วคักแล้ว
ไปกลับบ้านเดี๋ยวผมสิแบกกลับบ้านนี่
มามาแบก
แม่ปะมีพายคือเก่า
แม่ปามีเอากระตาไอเอานี่